สวัสดีครับ พี่น้อง FC ครับองค์นี้ก็จะเป็นพระขุนแผนผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นพิมพ์ ใหญ่นะพี่น้องเป็นพิมพ์ใหญ่บล็อกนิยมพิมพ์นิยมนะเวลาเราสังเกตเนี่ยเราจะสังเกตตรงนี้นะสังเกตตรงนี้ นี่ครับลักษณะของ โอ้ตัวชี้ขอตัวชี้ที่เล็กๆหน่อยเล็กๆเล็กๆนะฮะ ก็จะสังเกตตรงนี้พี่น้องครับเราสังเกตตรงนี้ความคมเนี่ย นี่ครับความคมนี่สำคัญมากเส้นเลยเนี่ย เส้นเหล่านี้ ถ้าเป็นของที่ถอดพิมพ์ถอดแบบตรงนี้จะไม่คมเลยนะนี่คมกริบเลยเห็นไหมครับ แล้วเนื้อสีนี้จะเป็นข้างในเนี่ยจะผสมแบบว่านทวันหลง นี่ครับเนื้อ โอ้โหพิมพ์นี้อลังการมากเลยนะครับชัดเจนมากเห็นไหมครับคมกริบลักษณะของมือก็จะต้องคมนะตรงนี้คมมากเนี่ยคม เนี่ยที่เป็นสันเป็นคมต่างๆที่ต้องคมกริบจริงๆนะครับเห็นไหมครับ คมกริบจริงๆเลย นี่ครับความหนาก็ประมาณนี้นะครับจะไม่หนาไม่บางประมาณนี้นะเป็นพิมพ์มาตรฐานนะพี่น้องครับ แสงอาจจะจ้าหน่อยแล้วด้านหลังก็จะเป็น ฝังด้วยพิมพ์เล็กนะครับของปลายกุมารพิมพ์เล็ก พระลักษณะนี้จะเป็นพระที่หลวงพ่อท่านนะครับทำให้กับศิษย์ใกล้ชิดนะฮะ จะเป็นพระที่มีความสมบูรณ์มากเลยนะครับ เช่าหนึ่งองค์เหมือนได้สององค์นะครับแล้วก็มูลค่า แน่นอนว่า อลังการมหาศาลอยู่แล้วเราดูเนื้อสิครับนี่ดูเนื้อ ดูความสวยงาม นี่ครับดูความสวยซูมอีกก็ยังได้เลยเห็นไหมครับ ดูเนื้อดูความสวย นี่ครับเนื้อพระ จริงๆจะเป็นอย่างนี้เลยนี่ฮะ มีความงดงาม นี่เราซูมประมาณ 2x นี่ครับนี่เห็นไหมครับพิมพ์เล็กก็สวยครับคมมากเลย นี่ครับดูเนื้อ ดูสะท้อนหน่อยนะฮะสะท้อนนิดหนึ่งเนี่ยเนื้อลักษณะแบบนี้แหละครับนี่คือเนื้อที่แบบว่าสุดๆเลยแล้วพื้นผิวเนี่ยเราดูดีๆจะมีลักษณะเป็นขรุขระนะครับลักษณะขรุขระ ขรุขระเล็กๆนะฮะขรุขระเล็กเป็นลักษณะของผิวส้มหรือผิวมะกรูดเล็กๆนะไม่เรียบตึงนะถ้าเรียบตึงเลยไม่ใช่นะพี่น้องครับต้องเรียบต้องขรุขระเล็กๆเนี่ยคมมากเลยเห็นไหมครับลักษณะของมือต้องคม นี่ครับนี่คือ องค์ครูองค์หนึ่งก็ว่าได้นะครับใครได้ไปก็ถือว่าเป็นบุญบารมีเลยเป็นพระสะสมส่วนตัวของอาจารย์นันท์นะครับผม ขุนแผนผงพรายกุมารพิมพ์ใหญ่ครับผม